สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้สั่งตัวบลูทูธมานะครับตัวบลูทูธเนี่ยก็จะเป็นตัวยี่ห้อ SENA นะครับรุ่น 50S นี่นะครับตัวนี้เลยนะครับ เราจะได้มาลองแกะกล่องกันดูนะครับผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนเป็นยี่ห้อ SENA นะครับหลายท่านน่าจะรู้จักกันดีนะครับเป็นยี่ห้อที่ดังแบรนด์หนึ่งเลยนะครับบลูทูธ 5.0 นะครับข้อดีของ 5.0 ก็ประหยัดพลังงานนะครับเป็นการประหยัดพลังงานที่ดีมากนะครับ 12-14 ชั่วโมงนะครับในการที่จะใช้งานได้ใน 1 วันผมว่าเหลือๆนะสำหรับผมก็เกินเหลือด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นอันนี้สำหรับตัวผมเองนะครับก็สามารถต่อกับต่างยี่ห้อได้ด้วยอีก1เครื่องนะครับในยี่ห้อเดียวกันคนละรุ่นได้ถึง2หรืออาจจะถึง4นะครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคประมาณนี้เนาะแล้วก็มีแอปด้วยนะครับเขามีแอปในมือถือนะครับในมือถือเราก็ไปโหลดแอป SENA มาได้เลยนะครับส่วนเรื่องการรับประกัน2ปีนะครับมี FM ในตัวนะครับสามารถฟัง FM ได้สำหรับผมซื้อก็ดีไซน์แหละอันแรกนะครับ ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับได้ส่วนลดเล็กน้อยนะครับกล่องทำดูหรูหรามากนะครับหรูหราดีนะครับ รูดออกมาด้านข้างอย่างนี้นะครับ ข้างกล่องก็จะใส่รายละเอียดว่าเป็นสเปคยังไงบ้างนะครับตัวกล่องในนี้ก็เปิดขึ้นนะครับมีสัญลักษณ์โลโก้ SENA ไว้นะครับตัวสีแดงๆสวยงามนะครับ เรามาเปิดดู สิ่งที่เราจะเห็นแน่นอนครับ ตัวบลูทูธตัวนี้นะครับตรงนี้เป็นวิวหมุนได้นะครับจะรู้สึกว่ามันมีเป็นขั้นๆนะครับหมุนแล้วติดมือนิดๆเดี๋ยวมาดูในกล่องก่อนนะครับในกล่องในนี้ก็มีโฟมหนุนมา ดีมากนะครับแล้วก็มี นี่อีกชั้นหนึ่งเปิดขึ้นมานี่เป็นกล่องอย่างนี้นะครับในนี้ก็จะเป็นคู่มือละทีนี้ นะฮะ ดูนิดนึง แน่นอนครับเป็นกล่องคู่มือ 50S แล้วก็เปิดออกมาเป็นกระดาษเป็นคู่มือเป็นการใช้งาน Quick Start ทั้งหลายนะครับนี่ครับ โอเคจากนั้นในกล่องนี้ชุดชาร์จทั้งหลาย นี่ ว้าว สวยงาม หมดแล้วนะครับ ก็ให้ตัวนี้มาเป็นชุดติดตั้งนะครับพร้อมลำโพงนะครับนี่เขียนลำโพงไว้ แล้วก็เป็นตัวรับนะครับเป็นแท่นรับแท่นตัวนี้นะครับแท่นรับพวก connect ต่างๆนะครับแล้วก็มี น่าจะเป็นไมค์ให้ด้วยนะฮะชุดไมค์ให้แล้วก็สายต่างๆชาร์จด้วย Type C นะครับเราต่อเข้ากับอะแดปเตอร์โทรศัพท์แล้วก็จะเป็นตัวนี้รู้สึกว่าจะรับสัญญาณ Wi-Fi อัพเวอร์ชันอัพเฟิร์มแวร์ได้นะครับ แล้วก็ให้เป็นพวกกาว 3M มาแล้วก็ฟองน้ำหุ้มลำโพงแล้วก็ อุปกรณ์ ต่างๆนะฮะ ตัวนี้มันเป็น ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวพระเอกของเราตัวบลูทูธดีกว่านะฮะตัวนี้ นี่00เรียบร้อย 70.9 กรัม ก็ตีว่า 70 กรัมนะครับ ไม่หนักเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้จะรู้สึกเป็นเหมือนกึ่งกึ่งยางๆนิดนึงนะครับ กดลงไปได้นะครับ กดอย่างนี้ กดลงไปได้นะครับ หมุนก็จะเป็นรู้สึกเป็นเหมือนขั้นเบรกไว้ เราไม่ได้หมุนฟรีขนาดนั้นนะครับ มันตึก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 อยู่นะครับ แล้วก็ข้างบนนี้รู้สึกว่าเนี่ยจะเปิดเป็นเสาอากาศได้นะครับ เราดันตัวนี้ออกนะครับ เขาจะยกขึ้นนะครับ เสาตัวนี้เป็นระบบ Mesh Intercom นะครับ แล้วเราก็กดลงไปมันก็จะล็อกได้นะครับ มีไมค์นะไมค์ต่อมาเลย เราสามารถที่จะเลือกจะเอาไมค์นอกหรือไมค์ติดหมวกกันน็อกได้ ของผมจะเป็นลักษณะหมวกกันน็อกแบบนี้ครับ เปิดคาง ถ้าเปิดคางเนี่ยเราก็จะต้องใช้เป็นรุ่นที่ไมค์มันยื่นออกมา รับตรงนี้นะครับ มันจะได้เป็นไมค์ข้างนอกได้ ประมาณอย่างนี้นะ ก็จะมีน็อตตัวนี้นะครับหกเหลี่ยมมา เราสามารถมาขันแล้วก็อัดที่ตัวหมวกกันน็อกเราอีกทีหนึ่ง ส่วนตัว 50S เนี่ย เรามาวางเข้าตรงนี้ ข้างล่างมันจะมีตัว contact นะครับ contact จะเป็นลักษณะวงกลมนะครับ อยู่นะครับ นี่อย่างนี้สวยงาม แล้วเราก็ตัวนี้ใช้เป็นไมค์สามารถจะดัดได้นะครับ ตรงไมค์นี้ดัดให้มันโค้งเข้าปากได้ หรือจะเอาออกก็ได้นะครับ น่าจะมีการรับเสียงที่ดีนะครับ ให้มันเข้ากับสรีระของหมวกของเราได้นะครับ นี่อย่างนี้ ซึ่งถ้าเราล็อกจะมีเสียงแกลกนะครับทำให้มันล็อกได้อยู่แน่นแน่นหนามากขึ้นนะครับ นี่เราจะดันนะครับ เนี่ยมีเสียงนะครับ ทีนี้จะไม่หลุดแล้วครับ ไม่ใช่ว่าดึงออกได้เลยนะฮะ เราต้องกดปุ่มตัวนี้ก่อน เราต้องกดปุ่มตัวนี้นะครับ แล้วเราค่อยดึงออก นี่เราค่อยดึงออกนะครับ ไม่งั้นดึงไม่ออกนะครับ ดีนะครับ เป็นการล็อกไว้ ไม่งั้นขับตกหลุมแรงๆนี่กระเด็นหายและยุ่งเลย เราก็ไม่รู้ด้วย นี่นะครับ ก็จะขึ้นเป็นการ ดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับ นี่ฮะกำลังทำงานอยู่นะครับ จะมีปุ่มอยู่ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม power นะครับ กดค้างไว้กับปุ่มตัว jog dial 1 2 3 4 5 นะครับ ประมาณ แค่ไม่เกิน 1-2 วินะครับ แต่นับ 1 2 3 4 5 เร็วๆ ไฟจะขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นขึ้นไฟสีฟ้าๆนี้นะครับ ก็แปลว่า power เครื่องเปิดแล้วนะครับทำงานเรียบร้อยนะฮะ แล้วเรามาเปิดบลูทูธ pair กันกับตัว แอปของเรานะครับ เรามาเปิดบลูทูธหาการ pair นะ นี่นะครับสำหรับการเชื่อมต่อตัวนี้นะครับกับบลูทูธครั้งแรกของโทรศัพท์นะครับ กดตัวนี้ไว้ 5 วินาทีนะครับ ผมจะกดไว้ 5 วินาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ 1 2 3 4 5ไฟจะกระพริบนะครับ นี่ฮะเป็นการ สัญญาณหา pairing นะครับ แล้วเราก็มากด หาอยู่ในบลูทูธของเรานะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ SENA 50S ตัวนี้สัญลักษณ์ก็จะเป็นกระพริบไฟถี่ขึ้น นะครับ นี่ไฟจะกระพริบแดงน้ำเงินนะครับ แล้วก็ จะเงียบไปนะ ตอนนี้ผมเจออยู่ในมือถือผมเรียบร้อยนะครับ สามารถ connect กันได้แล้วนะครับ แบตมี 60% นะ ตั้งแต่ตอนแรกเลย นะครับ อันนี้โอเค เข้าไปที่ตัว แอปตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ออกมาหมดทุกอย่างนะครับ เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวเรามา ค่อยๆลองเล่นกันดูนะครับ รายละเอียดมันเยอะมากเหมือนกัน สำหรับตอนนี้นะครับ ผมได้ลองติดตั้งเสมือนว่าอยู่ที่หมวกนะครับ เราลองติดตั้งดูทุกอย่างนะครับ Back จะ Play จะ Pause นะครับ ได้หมดเลย ส่วน phone เนี่ยนี่เราสามารถที่จะ โทรได้จากที่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็กดไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้disconnect โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แล้วก็มีแบบพวกดูข้อมูลเก่าๆได้ด้วยว่าโทรไปไหนมาบ้าง ก็ได้หมดแหละเพราะว่าตรงนี้มันเป็นโทรศัพท์อยู่แล้วนะครับ แค่เราสามารถ connect เข้ากับตัวบลูทูธตัวนี้ ที่เห็นยังขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือยังไม่ได้ปิด ถ้าเราจะปิดเรากดตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้ 1 ครั้งนะครับ พอขึ้นสีแดงก็ปิดเรียบร้อยนะครับ ดับไปแล้ว นะครับ ง่ายมากง่ายมาก ถ้าเปิดก็กดตัวนี้ค้างไว้ นะครับ นี่อย่างนี้ ตอนนี้มันไฟมันดับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปิดจะเปิดให้ดูนะ ตอนนี้ถ้าเปิด นี่แค่นี้ไฟตัวนี้ก็ติดนะครับทำงานเรียบร้อย ไม่มีปัญหา ก็จะเชื่อมต่อบลูทูธไป ถ้าปิด ก็กดตรงนี้ 1 ครั้ง ก็เป็นขึ้นสีแดง ก็พร้อมปิดแล้วก็ดับเรียบร้อย เราก็ไม่ได้เปิดค้างเอาไว้นะครับ ส่วนการเปิดเมชตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็น สลักตรงนี้นะ เราดันขึ้น ดันเสาขึ้นนะครับ เสาก็จะกระดกขึ้นแบบมีสปริงให้นะครับ แล้วก็ดึงลงตรงนี้ก็ล็อก เสร็จ เป็นคลิปผมเป็นแกะกล่องแล้วกันนะครับ ไงก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะต้องขอลาไปก่อน ถ้ามีอะไรตกหล่นหรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาถามได้ตลอดนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันหลังเรามีอย่างอื่นมา unbox มารีวิวให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ